ชุดแต่งใหม่ที่ใครๆยังไม่เคยเห็น น้องโจจัดเป็นชุดบังคับแถมให้นะ แถม สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโอ้ โจโตอินอีกเช่นเคยครับ ตัวนี้ครับนะ ตัวนี้เป็นชุดแต่งใหม่นะครับสำหรับ Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาพระรามห้าเท่านั้นนะครับ ยังไม่มีบนท้องถนนเลยแม้แต่คันเดียวนี่คือเป็นคันแรกเลยนะ ที่แต่งแบบนี้ลูกค้าลองดูนะครับ ดีไซน์มันออกใหม่ไม่เหมือนชุดแต่งที่ใครๆหลายคนเขาใส่กันนะครับ xls ก็ใส่ได้ Wildtrak ก็ใส่ได้ ตัวนี้ที่เรามาโชว์อ่ะเป็นรุ่น Wildtrak นะครับ หก เอ ที นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ ด้วย หก สปีด ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ สี่ร้อยห้า นิวตันนะครับ ชุดแต่งใหม่แบบนี้นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ด้านหน้าครับ เป็นการดีไซน์ใหม่ของกระจังนะ ตัวนี้ปกติจะมีเส้นเดียวใช่ปะที่เขาใส่กันเยอะๆนะ แต่ตัวนี้จะมีสองเส้นหล่อๆเลย นะครับ ไฟชัดเจนมากกว่าไฟกระจังตัวเก่านะครับ พร้อมฟอนต์ F O R D นะครับ ลูกค้าเขาตัวนี้เขาจะมีการทำสีมาจากไอ้นี่เลยนะ โรงงานสวยเลยเนียนด้วย ผมชอบมากเลยเป็นสีเทานมนะครับ ด้านข้างนะครับ จะมีไฟ ไฟสามขีดอ่าบางทีเดี๋ยวเขาจะเขาบอกว่าเจ้าของแบรนด์เขาอาจสามารถทำเป็นแบบลายวิ่งได้ด้วยนะ แบบไฟวิ่งอ่ะ อ่า ตัวนี้ยังเป็นตัวแรกอยู่นะครับหล่อๆเลยนะครับ พร้อม กันชนนะครับ กันชนเนี่ยครับเขาจะมีบั้งมาให้ด้วย มันให้ดูมีมิติมีดีไซน์นะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ สวยนะครับ สีเทาดำนะครับ ตัดดำนะครับ พร้อมด้านหน้าด้วยก็เป็นสีดำเงานะครับ หล่อๆแบบนี้เลย จุดเด่นคือด้านข้างเดี๋ยวพาไปดู ด้านข้างครับผม อ่า อันนี้ซุ้มล้อครับ ขนาดนะครับ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้จะ พร้อมไฟนะครับ ตัวนี้ที่เขาใส่คันนี้จะเป็นใส่ไฟทับดิมทับทิมนะครับ สามารถใส่เป็นไฟเลี้ยวเวลาในกรณีเราเปิดได้ เดี๋ยวทางแบรนด์เขาจัดการให้นะครับ เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านการติดตั้งนะครับ จากโรงงานเลยสายตรงเลย มาติดตั้งให้เราถึงโชว์รูมเลยนะครับ มี warranty ให้นะครับ ประกงประกันมีหมดนะครับ เวลาเราเลี้ยวไฟเลี้ยวมันก็วิ่งป๊อกปักป๊อกปักป๊อกปักสวยนะ ล้อแม็กครับ คันนี้ใส่เป็นของ Oasis นะครับ ตัวนี้จะเป็นยางโตโยไทนะครับ เบอร์ยาง สองหกห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ตัวนี้จะมีออฟเซ็ตนะ คันนี้น่าจะเป็นลบห้า นะครับ ไม่ต้องยกออกมาแบบนี้หล่อๆเลยนะครับ warranty มันอยู่ครบ ห้าปีแสนห้าหมื่นกิโลนะครับ สวยงามครับ อ่า สีเทาผมว่าสวยนะ พอสีรถสีเทาอ่ะ เวลาเราใส่พวกชุดแต่งดำอ่ะ มันจะดูตัด ซุ้มล้อเนี่ยไฟเนี่ยมีด้านหลังด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟทับทิมนะครับ แต่ทางแบรนด์อย่างที่ผมบอกเขาสามารถจะไปใส่เป็นหลอดไฟเวลาเปิดไฟเลี้ยวได้อะเวลารถเทียบข้างอะครับ บางทีเรามองไม่เห็นกระจกใช่ไหมที่เวลาไฟเลี้ยวอะมันดูจากที่ซุ้มล้อได้นะ ยังไม่มีแบรนด์ไหนทำนะ ผมเห็นแบรนด์นี้แบรนด์แรกเลยตัวใหม่นะครับ พร้อมสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยครับหล่อๆเลย ตัวนี้จะเป็น roll bar นะครับ เขาเรียกว่าปืนคู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Outlander มีไฟด้านหลังด้วยนะครับ เป็นไฟสปอตไลท์นะครับ ตัวนี้ด้านหลังครับจะเป็นชุดครอบครับฝาท้ายนะครับ ตัวนี้เป็น ford นะครับ สีด้านตัดดำเงานะ มีตัวอะคริลิกด้วยนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ มีกล้องอ่าคันนี้ก็ใส่ roller ด้วยนะครับ ลูกค้านะครับท่านใดนะครับ ที่สนใจแต่งรถนะครับ เจ้าแรกเจ้าใหม่นะครับ ตัวนี้มี warranty ดีนะครับ คุณภาพดีเยี่ยมนะครับ วัสดุไม่เอาพูดง่ายๆไม่กองแก๊งอย่างเงี้ยครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรเลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สอง สี่ นะครับ สอง หก ห้า สาม นะครับ น้องโจโตอินนะครับ อยากดูแลอยาก take care เหมือนครอบครัวนะครับ ชุดแต่งใหม่แบบนี้นะครับ จะเป็นเจ้าแรก ๆ ที่ลูกค้าวิ่งบนท้องถนนนะครับ ไม่เหมือนใครดีไซน์สวยนะครับ สนใจโทรเลยนะครับ โทรเลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ เมื่อกี้เหมือน